สวัสดีครับ ผมนายกรกมล แย้มขยาย วันนี้จะมาต่อวงจรการใส่รหัสอุปกรณ์ใน วงจรนิวเมติกครับ ลมออกจาก regulator มาที่ตัวจ่ายลม ออกจาก P4 มาที่ ข้อต่อร่วม ออกจากข้อต่อร่วม มาที่ ลูกกลิ้งตัวที่หนึ่ง ออกจากข้อต่อร่วม มาที่ข้อต่อร่วมอีกหนึ่งตัว มาที่ข้อต่อร่วมลูกกลิ้งตัวที่สอง ออกจากข้อต่อร่วม
ยังข้อ P ของ ตัวเปลี่ยนทาง
มาที่ขั้ว P ของตัวเปลี่ยนทิศทาง ออกจากขั้ว Y ของตัวเปลี่ยนทิศทาง มาที่
ขั้ว P
ขั้ว P ของ ลูกกลิ้งตัวที่หนึ่งออกจากขั้ว Z ตัวลูกกลิ้งตัวเปลี่ยนทิศทางมาที่ ลูกกลิ้งตัวที่สอง ก็
แล้วออกจากขั้ว A ของ
ออกจากขั้ว A ของ
ทิศทาง
ตัวเปลี่ยนทิศทาง
ยังขั้ว in
มายังขั้ว in
ของ flow control
ของ flow control และ ขั้ว B ของตัวเปลี่ยนทิศทางมายังขั้ว in ของตัว control ตัวที่สอง ออกจาก ตัว control flow control มายัง
ขั้วที่หนึ่ง
บอกสูบตัวที่หนึ่ง ออกจาก
ของเอา
ขั้วเอาของ flow control มายัง
ขั้วที่สอง
ขั้วที่สองของ
เปิดให้เปิดใจลม เปิดลม
เปิดลม
แบบช้าแบบ
แบบช้า
แบบเร็วแบบเร็ว
แบบเร็วครับ ครับ